รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ อยากจะถามว่าสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตช่วยคุณทำการค้าทุกวันนี้ของคุณได้มากขนาดไหน ทุกวันนี้นะครับต้องยอมรับว่ามันย่อโลกจริงๆ หลายคนบอกว่าโลกถูกย่อให้เล็กลง แต่ความจริงพื้นที่ยังกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือพาเราไปหาคนไกลมาเป็นลูกค้าใกล้ๆได้ นี่คือรายการตลาดออนไลน์นะครับที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อแชร์ความรู้ บอกกลวิธีในการทำการค้าออนไลน์ให้สำเร็จผลสำเร็จเป็นจริงได้ เราจะนำเอาเครื่องมือต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนเข้าใจอย่างง่ายที่สุดใน 10 นาทีนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่คือตอนที่ 28 นะครับ ก็เอาเป็นว่า เสร็จสิ้นครบกระบวนความ และคุณก็จะพร้อมพอที่สำหรับจะออกไปต่อสู้กับโลกการค้าออนไลน์ได้แล้วนะครับ รายการตลาดออนไลน์มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้คุณทำตามได้จนเป็น และเราหวังว่าคุณจะก้าวข้าม ความรู้เหล่านี้ไปหาความรู้ใหม่ที่อัปเดตตลอด อย่าลืมนะครับ ความรู้มันเก่าเร็ว ฉะนั้นหน้าที่ของคนยุคนี้คือการศึกษาหาความรู้ตลอด ในตอนสุดท้ายนี้นะครับ ผมจะใช้เวลากับท่าน สั้นๆ เพื่อที่จะสรุปเนื้อหาสาระที่จำเป็นต่อเทคนิคการขายออนไลน์ให้ขายดีครับคุณผู้ชมครับ อันที่หนึ่งเลย ชื่อสำคัญมากในโลกออนไลน์ จริงๆ มันก็สำคัญตั้งแต่โลกจริงแล้วล่ะ ป้ายชื่อที่ดึงดูด มันก็ทำให้คนเข้ามาคลิกสนใจร้าน ฉะนั้นคุณจะต้องมีชื่อร้านที่ดีพอนะครับ คุณต้องมีการเลือกสินค้าที่ดี เพราะผมย้ำแล้วว่ายุคอินเทอร์เน็ตแบบนี้หมดยุคสินค้าห่วยแล้ว คุณหลอกใครไม่ได้แล้ว ฉะนั้นเมื่อสินค้าถูกผลิตมาด้วยจำนวน ขั้นกว่า เช่น 10,000 ชิ้น 100,000 ชิ้น แล้วคุณขายปลีกทีละชิ้นชิ้นชิ้น ทันทีที่มันห่วยครับ คุณจะเจอคอมเมนต์เข้ามาแล้ว dead stock ทันที ฉะนั้นถ้าไม่อยาก dead stock ไม่อยากให้คนเขาพูดกันว่าสินค้าคุณไม่ดี จงทำสินค้าดีมีคุณภาพเท่านั้นครับ ส่วนเรื่องของแผนการตลาดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของชั้นเชิงทักษะและเราบอกกันไปหมดครบทุกตอนแล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะหยิบเครื่องไม้เครื่องมือนี้ มาสร้างสรรค์ create ต่อได้แบบไหนอย่างไร เครื่องมือคือเครื่องมือ แต่คำที่จะใช้กับเครื่องมือนั้น คือความคิดสร้างสรรค์ที่ทุกคนมีมาไม่เท่ากัน แต่มีขอบเขตไม่จำกัดในการที่จะคิดและฝึกฝนเพิ่มนะครับ ส่วนเรื่องการเขียนคำบรรยายดีๆ อันนี้เป็น กุศโลบายในการที่จะเขียนเล่านะครับถ้าคุณมีการบรรยายโวหารที่ดีนะหรือใช้คำที่กระชับพอกับแต่ละสื่อ Twitter สั้นหน่อยไม่เกิน1,000 ตัวอักษร Instagram ต้องยิ่งสั้นแต่แคปชั่นต้องโดน Facebook เขียนยาวได้เต็มที่รวมไปถึง YouTube พาดหัวให้แรงให้มันมีชื่อผลิตภัณฑ์เพื่อผลค้นหาใน Google จะได้เจอนี่คือวิธีการเขียนคำบรรยายที่ดีครับส่วนรูปถ่ายที่ดีก็จะมีชัยเพราะว่าภาพสวยเท่านั้นจะเอาชนะความสนใจจากผู้คนได้ส่วนคลิปวิดีโอ ก็ต้องให้เขารู้สึกเหมือนได้เห็นกับสินค้าจริงจับจริงผ่านมือของคุณนี่แหละครับแต่ถ่ายให้ชัดพอให้มันใหญ่พออย่าไปกว้างมากๆสนใจเรื่องภาพเฉพาะกรอบเล็กๆเข้าแคบเพื่อให้เห็นสิ่งที่ไปปรากฏอยู่บนจอเล็กบนมือถือของเขาหมดยุคการดูจอใหญ่แล้วครับใครๆก็ดูจอส่วนตัวฉะนั้นเข้าภาพให้ซูมมากพอนะครับ ส่วนการตอบสนองทันทีถามปุ๊บตอบปั๊บเกิดความอยากได้สินค้านั้นครับและลูกค้ามีความอดทนจำกัดระยะเวลาของเขาก็จำกัดด้วยฉะนั้น คุณต้องรีบปิดการขายให้ไวส่วนช่องทางการชำระเงินยิ่งเยอะยิ่งดีครับจะเอาอะไรก็ได้ที่คุณสะดวกรับ ส่วนบริการจัดส่งมีให้เลือกมากมายเป็น10กว่ายี่ห้อเลือกที่มันเป็นไปได้กับคุณและยืดหยุ่นกว่าส่วนบริการหลังการขายเป็นตัวการทำให้ลูกค้ากลับมาซื้ออีกความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับนโยบายต้องแน่วแน่และปฏิบัติอย่างเท่าเทียมอย่าหลุดอย่าพลาดพลาดแล้วต้องรับผิดชอบขอโทษให้ไว การแก้ตัวเป็นวิธีการหนึ่งเท่านั้นของการแก้ไขแต่การแก้ไขคือความจริงแท้และแน่นอนของการแก้ตัวคุณผู้ชมเข้าใจสิ่งนี้นะครับถ้าเกิดอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วคุณขอโทษช้ามัวแต่หาข้ออ้างเขาจะบอกว่านี่ไม่ใช่แถลงแต่นี่เป็นการแถลงแถลงทำยังไงให้คนได้ใจถ้าคุณผิดพลาด มนุษย์ผิดพลาดได้บริษัทก็ผิดพลาดได้เหมือนกันขอโทษให้ไวแล้วดำเนินการใหม่เพื่อให้ได้สิ่งที่มีคุณภาพมากยิ่งกว่าเดิมวันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขขอบคุณจริงๆที่ทุกคนติดตามกันยาวนานถึง 28 ตอนตัวผมเองยังไม่มีความอดทนดูนานขนาดนี้เลยครับแต่เป็นว่าคุณเก่งมากที่คุณดูผมมาจนถึงขั้นนี้ได้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะนำเสนอสิ่งนี้เป็นซีซั่นใหม่เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับ คุณผู้ชมครับผมพยายามจะ search นะฮะคำว่า OOCC สำนักงานกศน.วันนี้น่าดีใจฮะ Public Group หรือว่ากลุ่มสนทนาแบบเปิดของเราเนี่ยมีสมาชิกกว่า 3.2 พันคนแล้วนะครับก็เอาเป็นว่า 3,000 กว่าคนนี้โอ้โหเขาโพสต์กันสนุกเลยใครค้าขายอะไรใครมีผลิตภัณฑ์อะไรนะครับก็จะมาโฆษณามาประชาสัมพันธ์กันฉะนั้นในช่วงเวลาตลาดออนไลน์ของเราเราก็นำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจจากเขาเหล่านี้มาบอกพวกเราผ่านโลกโทรทัศน์ด้วยชมพร้อมกันครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านพี่เขียว ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลหนองกระปุอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวเราตามเข้าไปหาพี่เขียวข้างในกันนะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เขียว วันนี้เราก็บุกมาถึงบ้านพี่เขียวกันเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวเอกรัตน์แผ่เจริญ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทองม้วนน้ำตาลโตนดตำบลหนองกระปุกค่ะ
ชุสงสัยเหลือเกินค่ะว่า ในแต่ละวันเนี่ยมีออเดอร์การสั่งทางออนไลน์มามากมายเหลือเกิน ไม่ทราบว่าพี่เขียวมีวิธีการหรือว่าได้รู้จักการค้าออนไลน์จากไหนคะ
ค่ะ ก็ได้รับความรู้จากคุณครูกศนค่ะ ครูเมย์ได้มาสอนเรื่องการทำเพจ ร้านค้าออนไลน์ให้กับทางกลุ่มของเราอะค่ะ ทางกลุ่มของเราก็ได้รับออเดอร์จากตรงนี้เพิ่ม ปกติเราก็มีออเดอร์ที่โทรสั่งเข้ามาแล้ว แล้วพอได้สร้างเพจค้าทางออนไลน์ขึ้นมาอีก ออเดอร์ของเราก็เพิ่ม เราก็เพิ่มกำลังการผลิต เพิ่มต่อขึ้นไปได้เรื่อยๆอะค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ช่วยสรุปคร่าวๆได้ไหมคะว่ายอดขายก่อนที่จะ รู้จักช่องทางการค้าออนไลน์กับ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เดิมแรกกำลังการผลิตของเราก็แค่3คน ตอนนี้กำลังการผลิตของเราอยู่ที่10คน ตอนนี้ผลิตทุกวัน
จำนวนแรงงานเพิ่มขึ้นอันนี้คือ 1ค่ะ
ใช่อะค่ะ แล้วผลิตวันหนึ่ง70โลอะค่ะ
โหจากเมื่อก่อน3กิโลนะคะ
ใช่ใช่
70โลต่อวันแล้ว
ใช่อะค่ะ
ท่านผู้ชมคะจากหลักหน่วยเป็นหลักสิบ จากหลักสิบหลังจากที่เข้าสู่ OOCC ของกศน.อำเภอบ้านลาดกลายเป็นยอดขายหลักร้อยค่ะ พี่เขียวคะชูรบกวนให้พี่เขียวช่วยบอกเทคนิคการทำการค้าออนไลน์ให้กับทุกๆคน
ได้ค่ะ เทคนิคของเราหนึ่งก็คือรสชาติคงเดิม และการโพสต์รูป การดูแลลูกค้า การขนส่ง ก็การดูแลลูกค้าตอบลูกค้า การจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า เราจะดูแลทุกเรื่องของลูกค้าค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบริการหลังการขายนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อทองม้วนน้ำตาลโตนดอร่อยๆได้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลหนองกระปุอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี OOCC กศน.อำเภอบ้านลาด Facebook เพจทองม้วนน้ำตาลโตนดตำบลหนองกระปุค่ะหรือว่าจะติดต่อทางพี่เขียวโดยตรงได้เลยนะคะได้ที่เบอร์
089-068-5719 ค่ะ
ต่อจากนี้ก็ขอขอบคุณทางกศน.อำเภอบ้านลาดมากนะคะ ที่ได้มาเข้าสอนกับกลุ่มของเรากศน.ที่ไม่เคยทิ้งชุมชน จัดศูนย์ฝึกอาชีพให้ความรู้อย่างต่อเนื่องเสมอมาค่ะ
น่าดีใจนะครับที่รายการของเราเปิดช่องทางไว้หลากหลาย นอกเหนือจากเนื้อหาที่เราได้รู้กันไปแล้ว คุณผู้ชมก็ถามเพิ่มเติมจาก 10 นาทีที่ท่านได้ดูผ่าน ETV ได้ เรามีช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 แต่ถ้าจะอีเมลก็ที่ etvthai1@gmail.com นะครับ ส่วน Facebook เราเปิดเป็นกรุ๊ปไม่ใช่เพจนะครับ เราพิมพ์คำว่า OOCC สำนักงานกศน.ก็ร่วมมาเป็นสมาชิกกับกลุ่มเปิด เพื่อจะพูดคุยเกี่ยวกับการค้าออนไลน์ได้ตลอดเวลาเลยทีเดียว ผมหนุ่ยพงศ์สุขลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ